ติอาโก้แจ่มอยู่คนเดียว ตัดเกมแข้งลิเวอร์พูลเกมพลิกเชือดเลสเตอร์ซิตี้ส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสอง หงส์แดงลิเวอร์พูลกับส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยชัยชนะแบบเขินๆในศึกพรีเมียร์อังกฤษหลังเปิดบ้านรังแอนฟิลด์พลิกเชือดเลสเตอร์ซิตี้ สองหนึ่ง เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ซึ่งถ้าพูดกันตรงๆนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นกันได้ไม่ดีเลย แต่กลับมีดวงพอได้สองประตูนะครับจากผู้เล่นของทีมคู่แข่งวอลฟัสและนี่คือผลสอบของลูกทีมเจอร์เก้นคล็อปในเกมเกมนี้แต่ละคนว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มต้นที่อลิซงเบเกอร์ได้รับไป หกจุดห้า คะแนนครับสุดพยายามที่จะป้องกันกับจังหวะหลุดเข้ามาล่อเป้าของคินันส์ดิเวอรี่ฮอลล์นอกนั้นก็ทำได้ดี เทนอเล็กซานเดอร์โนได้รับไปเจ็ดคะแนนและนี่เกมรับถือว่าไม่เลวเกมรุกก็อยู่ในระดับพอใช้ได้อย่างน้อยประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ก็มาจากการเปิดบอลของเจ้าตัว เจอมาติปได้รับไปหกคะแนนหลุดตำแหน่งไปไกลเลยในจังหวะเสียประตูในช่วงต้นเกมแม้หลังจากนั้นจะเล่นได้อย่างโอเคแต่ภาพรวมก็ควรที่จะดีกว่านี้ เวอร์กิลฟันไดได้รับไป หกจุดห้า คะแนนเป็นอีกคนที่ถูกดึงให้หลุดตำแหน่งในตอนเสียประตูแต่ทว่าหลังจากนั้นก็ช่วยเกมรับได้ดีแข็งแกร่งจากลูกกลางอากาศ แอนดรูโรเบอร์สันได้รับไปห้าคะแนนมีเกมค่อนข้างน่าผิดหวังเป็นคนที่ทำให้เลสเตอร์ซิตี้ไม่ล้ำหน้าในจังหวะเสียประตูส่วนเกมรุกก็ไม่มีทีเด็ดการเปิดบอลผิดฟอร์มก่อนที่จะโดนเปลี่ยนตัวออกกลางครึ่งหลังเพราะมีปัญหาอาการบาดเจ็บ จอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีมได้รับไปหกคะแนนรับไปเต็มๆที่เอาเดลบิลลี่ฮอลล์ไม่อยู่ในจังหวะเสียประตูช่วยเบรกเกมในแดนกลางไม่อยู่เลยในช่วงครึ่งแรกส่วนครึ่งหลังผลงานดูดีขึ้นเล็กน้อยและมีจังหวะเกือบที่จะทำประตูได้ ฮาวิเอเลียตได้รับไปหกคะแนนครึ่งแรกเล่นได้โอเคมีความคล่องตัวพาบอลติดเท้าแต่ครึ่งหลังเงียบไปหน่อย ติอาโก้อาคันราได้รับไปแปดคะแนนตามกลางผลงานที่ไม่น่าผิดหวังของทีมนะครับอย่างน้อยก็มีเขาที่เป็นแสงสว่างเพราะถือเป็นคนที่เล่นดีที่สุดในนัดนี้โดยเฉพาะเกมรับที่ช่วยจังหวะสำคัญสำคัญได้หลายครั้งแถมทำได้ดีการเปลี่ยนจังหวะจากเกมรับเป็นเกมรุก โมเมดซาลาห์ได้รับไปหกคะแนนจนต้นครึ่งหลังมีโอกาสทองที่จะทำประตูแต่กลับยิงลูกกรอบอย่างน่าผิดหวังถึงแม้จะยังคงมีส่วนร่วมกับเกมรับสูงแต่จังหวะที่เด็ดที่ขาดทำได้ไม่ดีนักอเล็กออกเล็กเชมเลนได้รับไปห้าคะแนนผลงานไม่เป็นชิ้นเป็นอันเหมือนเดิมนอกจากความขยันเท่านั้น ดาร์วินนูนเยสได้รับไปหกคะแนนถ้าไม่ต่างจากนัดที่แล้วเลยเพราะเป็นเกมที่แสดงให้ถึงความเร็วที่น่ากลัวโดยการเล่นโดยรวมถือว่าโอเคแถมช่วงครึ่งหลังมี killer pass ให้กับซาร่าหลุดเข้าไปลุ้นจบสกอร์อีกด้วยขาดอย่างเดียวนะตอนนี้ก็คือการจบสกอร์ที่เด็ดขาดดูไม่มีความมั่นใจเอาสิเลยแม้การยิงจนเสาช่วงท้ายครึ่งแรกนำไปสู่การได้ประตูพลิกขึ้นนำ สองหนึ่ง ก็ตาม ต่อไปเราไปดูตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามกันบ้างครับกอซานสมิกาแทนโรเบอร์สันในนาทีที่หกสิบสองไม่สามารถให้คะแนนได้ นาบีเกตาแทนอเล็กออกเล็กเชมเลนในนาทีที่หกสิบสองก็ไม่สามารถให้คะแนนได้ โจโกเมสแทนเทนอเล็กซานเดอร์อโนในนาทีที่แปดสิบหกไม่สามารถให้คะแนนได้ สเตฟานบาสเซติกแทนฮาวิเลียตในนาทีที่แปดสิบหกไม่สามารถให้คะแนนได้ บิล็อกเซ็งจิ้งจอกไพ่เฉยเห็นใจฟ้าโชคร้ายเบรนดอน โรเจอร์นะครับผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ผิดหวังมากที่พ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูล หนึ่งสอง พร้อมชี้เป็นวันที่โชคร้ายสำหรับวาฟาสเลสเตอร์ซิตี้นะครับเริ่มต้นดีออกนำมาก่อนตั้งแต่ต้นเกมจากคีนันส์ดูริฮอล แต่ทว่าวาวาสนะครับสกัดบอลพลาดเข้าประตูตัวเองถึงสองลูกทำให้หงส์แดงลิเวอร์พูลแซงชนะไป สองหนึ่ง และชนะไปในที่สุดโรเจอร์กล่าวหลังจบเกมในการไปเยือนทีมเก่าไว้ว่าเราเริ่มต้นเกมได้อย่างยอดเยี่ยมและยิงประตูที่สุดยอดเราดูอันตรายในเกมนี้แต่แล้วเราก็เป็นฝ่ายตามหลัง หนึ่งสอง จากจังหวะที่ไม่มีอะไรเลย มันน่าผิดหวังจริงๆนักเตะพยายามลุยต่อพวกเขาสู้สุดตัวแล้วคุณคงเห็นนักเตะกับจังหวะดีๆหลายครั้งในเกมและบางทีก็อาจจะเพราะคุณขาดคุณภาพไปเล็กน้อยในจังหวะสุดท้ายเขารีบเร่งกลับมาเล็กน้อยหลังจากไม่เล่นมานานด้วยการไม่ได้ลงเล่นกับทีมชาติเบลเยียมในศึกบอลโลกเมื่อเขากลับมาเขาทำได้อย่างสุดยอดสำหรับเรานะและวันนี้เขาแค่โชคไม่ดีเท่านั้นเองนะครับโอ้โหเรียกได้ว่ายิงเข้าประตูตัวเองสองลูกเลยนะครับเป็นวันฝันร้ายของเจ้าตัวก่อนที่จะเริ่มต้นศักราชใหม่ปีหน้านะครับโอ้โห เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลหลังจบเกมเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ด้วยความสัตย์จริงนี่มันเป็นผลงานที่ย่ำแย่จริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดของเราเลยแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือผลการแข่งขันและการเก็บสามแต้มได้ชัดเจนว่าเราต้องการอยากที่จะชนะในค่ำคืนนี้ไม่ว่าฟอร์มจะดีหรือไม่เราขาดความเข้มข้นในครึ่งแรกพวกเขาเอาชนะเราได้และสามารถเก็บบอลจากจังหวะสองได้ทั้งหมดพวกเขาทำได้ดีกว่าเราแล้วเราเล่นกันให้มันง่ายสำหรับพวกเราผู้จัดการทีมให้อิสระแก่เราในการเล่นตามที่เราต้องการผมและโลโบเป็นฟูลแบ็กที่แตกต่างกันมากเขาเป็นตัววิ่งที่ทำงานค่อนข้างเยอะผมเป็นตัวจ่ายบอลมากกว่าและนั่นมันทำหน้าที่ในแบบที่สมดุลผมคิดว่าเกมรับของผมได้รับการปรับปรุงและทำได้ดีมากขึ้นในฤดูกาลนี้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะฟุตบอลโลกแต่อีกส่วนหนึ่งเป็นเพราะตัวผมเองในฤดูกาลนี้ที่ต้องการอยากจะปรับปรุงมันผมพยายามทำงานในเกมรับของผมทั้งในแบบส่วนตัวและในแบบทีมซึ่งแน่นอนว่าบางครั้งคุณก็ต้องเผชิญหน้ากับปีกซ้ายระดับโลกที่จะเอาชนะคุณได้แต่บางครั้งผมก็คิดว่าผมน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ ในสนามนะครับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนคว้าตำแหน่ง Man of the Match ในเกมนี้ไปครอบครองนะครับส่วนตัวคิดว่าสมควรอย่างยิ่งนะครับเพราะเขาเล่นเกมนี้ได้ดีจริงๆนะครับก็เป็นจังหวะที่เรียกได้ว่าทั้งเกมรับและเกมรุกเลยนะครับส่วนอีกคนหนึ่งนะฮะที่ยอดเยี่ยมไม่ต่างกันเลยนะฮะนั่นก็คือติโก้อาคันราเพราะเป็นคนเดียวในแดนกลางนะครับที่เล่นได้ดีที่สุดเลยนะครับทั้งการครอบครองบอลการเล่นจากเกมรุกกลายเป็นเกมรับนะครับติโก้ยอดเยี่ยมนะครับแต่ทางสื่อให้เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับเป็น Man of the Match ในเกมเกมนี้นะครับ ก็ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับเทนฟอร์มก็ค่อยๆกระเตื้องขึ้นส่วนแดนกลางนั้นนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าอ่อนยบเยียบเลยถ้าหากไม่มีติอาโก้เนี่ยก็อันตรายเลยนะครับฉะนั้นตรงนี้ฮะเห็นกันชัดเจนก็คือแดนกลางต้องซื้อนะครับส่วนแนวรับก็ยังมีปัญหาอีกนะฮะโอ้ต้องให้แก้ไขกันอีกเยอะเลยล่ะครับสำหรับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับซึ่งแฟนๆก็ต้องรอลุ้นในตลาดนี้นะครับว่าจะมีใครมาเพิ่มเติมหรือไม่นะครับส่วนตัวของบอสเองนะครับก็พอใจที่ชนะในเกมนี้ได้เป็นการส่งท้ายนะฮะของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับส่วนปีหน้านั้นนะครับโอ้โหท่านผู้ชมก็มาลุ้นกันว่าตลาดเดือนมกราคมนั้นเปิดขึ้นแล้วนะครับในเดือนหน้าเราจะได้นักเตะคนไหนเข้าสู่ทีมหรือไม่กับปัญหาที่เราต้องแก้นะครับในแดนกลางนะครับเพราะมีนักเตะอายุเยอะมากแล้วนะฮะ แฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรล่ะครับสำหรับตัดเกรดนักเตะและบทสัมภาษณ์ของ ทางด้านเทนต์อเล็กซานเดอร์โนและบีร็อกเบนาโรเจอร์ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ